สวัสดีครับแฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับ ชวนดูกราฟหุ้น Top Gainer นะครับ แล้วก็ ห้าสิบสอง Week High ของไทยนะฮะ วันประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือน ห้า สองพันยี่สิบสี่ วันนี้เซ็ตบวก สี่จุดเก้า จุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เซ็ตก็ เขียวขึ้นมาครับ ดันขึ้นมา พยายามที่จะ เรียกว่าทะลุ high เดิมครับ แต่ก็ยังไม่สำเร็จนะครับ ก่อนเข้าเรื่องก็ต้องบอกว่าผมไม่ได้เชียร์หุ้นนะครับ ชวนท่านทำการบ้านเท่านั้นเพราะว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับในตลาดหุ้น ระบบที่ผมใช้นั้นโดยเฉพาะการเทรด breakout เนี่ย แม่นยำเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ดังนั้นถ้าเรารู้ว่าระบบเรานั้นแม่นยำเพียงเท่านี้เราจำเป็นต้อง ใส่ใจเรื่องอื่นครับ โดยเฉพาะการ exit การ position sizing ครับ แล้วก็มีการ trading management ที่ดีครับนะฮะ โดยเฉพาะ บริหาร risk reward ที่เป็นธุรกิจครับ ต้องรอดแล้วก็รักษาเงินต้นคือเป้าหมายแรกของการเทรดครับ Holy Grail คือ positive expectancy กฎทองคำการเทรดคือ cut your loss short and let your profit run นะครับ มาดูกันครับว่าวันนี้ หุ้น ห้าสิบสอง week high วันนี้มีอยู่ ยี่สิบ ตัวด้วยกันนะครับ ก็เป็นตัวเดิมๆนะฮะ บี เอ ครับ ไปต่อนะฮะ ซี ซี อี ที ครับ โอ้โห โดนรูดนะฮะ ดันไปสวยตอนเช้าแล้วก็ ปิดตลาดก็รูดลงมาครับ ก็ ก็ยังเป็นที่สงสัยว่ามันอยากจะไปไปต่อหรือเปล่านะ ต้องรอดูต่อไปนะ ซี พี ที ครับ ไปต่อครับ อี อาร์ ดับเบิลยู พี เอฟ นะฮะ ก็อยู่ที่เดิมครับ เอฟ ยู อี ก็ อยากจะไปต่อครับ แต่ว่า ยังยืนไม่ได้ที่ New High นะครับ ก็ยังสวยนะ เอช เค ฮะ เอช เค อะไรเนี่ย ศูนย์หนึ่ง ครับ นี่ฮะ งามครับ เอช เค หนึ่งสาม ครับ งามฮะ เอช เค ซี อี ศูนย์หนึ่ง ครับ งดงามฮะ โอ้โห เอช เค Tech ครับ หนึ่งสาม แจ่มฮะ ดันไป ปิดที่ High เดิมเคยทำนะครับ เขี่ยๆ all time high นะฮะ เอช เค ที่ผ่านมา all time high มาเลยครับ อันนี้ก็เขี่ยครับ ใกล้แล้วฮะ อ่า ต่อมาลีครับ ดันไปทำ new high ได้ครับ ก็สวยเช่นกัน แอล อาร์ เอช นะฮะ ก็ new high แต่ว่ายืนไม่อยู่นะฮะ แมนริน แมนดารินโฮเทลนะฮะ อะไรเนี่ย นีโอ นีโอเป็นไง โอ้โห ก็ ทำ new high แต่ก็ยืนไม่อยู่ครับ แต่ก็ยังปิดสูงได้นะ ก็ยัง มาโอเคนะ โอเค มีมี demand ที่น่าสนใจนะครับ อาร์ ซี แอล ดันไปทำ ห้าสอง week high ได้ครับ แต่ว่า ก็ยืนอยู่นะ ปิดสูงกว่า high เดิมได้ครับนะฮะ ส่งพลังมาเลยเว้ย ตั้งแต่เท่านี้นะ ผมตีซะ แบบที่เราชัวร์ๆคือประมาณนี้ฮะ เอ่อ ประมาณสัก สิบเก้า ครับ ปิดที่ สิบแปด ก็ เก้า บาทเลยนะอ๋อไม่เลวนะฮะ เอ่อ ก็เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะนะฮะ สุดยอด เอ่อ เอส ซี พี ครับ อืม ก็ ไปยืนที่ไฮเดิมได้นะฮะ เซลิกครับ เซลิกคอป ยืนที่ไฮเดิมได้ครับ เอส ที จี ที โอ้งามครับ ดันไปปิด new high นะฮะ แข็งแรงสุดแล้วในกลุ่มยางพารานะฮะ Tencent แปดสิบ Tencent แปดสิบ นะฮะ ก็ยืน new high ได้นะฮะ ที ที เอ ครับ ตัวใหม่ที่เข้ามาครับ ก็ไปต่อครับ แล้วก็ทิ้งไส้เล็กน้อยนะฮะ งามเช่นกันนะฮะ นี่ฮะ นี่เป็นหุ้นนับสอง week high ครับ ที่ มี ดี อาร์ ครับ กี่ตัววะเนี่ย ดี อาร์ นะ ดี อาร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครับ ดูนะ ตัวอื่นนะ ซี เอ็น ครับ ซี เอ็น ศูนย์หนึ่งเป็นไง ปิดสวยมากครับ ซี เอ็น Tech ศูนย์หนึ่ง โอ้โหนะฮะ เอ็น ดี เอ็กซ์ อันนี้ของ NASDAQ นะ ก็ไม่เลวนะฮะ ดี อาร์ สวยครับ สวยมากเลยครับ เสี่ยวมี่ เอ็กซ์ ไอ เอ โอ เอ็ม ไอ แปดศูนย์ เนี่ยครับ ก็ยืนได้ดีครับ ไปตู้ ไปตู้ แปดศูนย์ นะก็โอเคครับ ก็สวยดี ก็ยังโอเคฮะ ยืนได้เนาะนี่ครับ รอทะลุแล้วกันนะฮะ ผิงอัน ผิงอัน แปดสิบ นะฮะ โอ้โห งามครับ ยังไม่อัพสองวิคไฮแต่ก็ส่งพลังเหลือเกินฮะ ตอนนี้นะ โอ้ สวยครับ สวยครับ ผมมีทุกตัวนะ <laughs> ขิงในอวดนะฮะ มีทุกตัวครับ แล้วก็เป็นตัวที่ เป็นกลุ่มที่เรียกว่า ให้ผลตอบแทนที่ดีมากในช่วงนี้นะฮะ มาดูหุ้น Top Gainer กันบ้างครับ วันนี้มีตัวเข้าใหม่ตัวหนึ่งเนาะ แอล ที เอส เว้ย ผมชอบจำผิดเป็น แอล เอส ที ฮะ อู้ยปิด ปิดเขียวแบบแท่งเต็มนะครับ สุดยอดนะฮะ สุดยอดเลยนะฮะ ยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่ได้ราคา ไอ พี โอ นะ บวก สองร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฮะ เป็นผมนะ ผมขายจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ <laughs> ผมไม่ทนได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอ้โห ถ้าใครยังคงถืออยู่ก็ยินดีด้วยนะครับ สุดยอดครับนะ สุดยอดนะ ดูหุ้นที่มันมีสภาพคล่องละกันเนาะ ไม่ใช่เศษสลึงนะ พี พี เอ็ม นี่เศษสลึงไหม พรพรม ดีดจากก้นขึ้นมานะฮะ เหล็ก ตัวนี้เหล็กเนาะ เอ่อ ซีเคียว ซีเคียวครับ Enforce ซีเคียว โอ้ สวย สวยนะ เดี๋ยวนะ ขอดูกราฟภาพใหญ่เป็นไง อืม ภาพใหญ่ก็ อืม <laughs> ก็ยังไงอ้อ นั่นก็ยังมีกรอบ ระดับอยู่เนาะ ก็ ถือว่าเป็นต้นเทรนด์กันนะ แต่ว่า ควรจะต้องเคลียร์ สิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ ก่อนละกันนะ เพราะว่ามันเป็นแนวต้านแนวระนาบที่ ที่ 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 ที่มีนัยสำคัญเนาะ หรือว่า คุณจะใช้เนี่ยล่ะ นี่คือถ้า ถ้าใครที่ใช้ เส้นกดก็คงได้ประมาณสิบหกจุดสามนะฮะ แต่ตัวนี้ไม่เข้า list ผมเลยครับ ผมไม่ได้เทรดด้วย ด้วยการซื้อที่ต้นเทรนด์เนี่ยนะ ก็ข้ามไปแล้วกัน ผมจะโฟกัสต้นเทรนด์ต้นเทรนด์เฉพาะหุ้นเข้าใหม่นะ ที่ที่มันมันมี ไม่เยอะนะฮะ เห็นได้ง่ายนะ ไม่ได้สแกนทั้งหมดนะครับ ก็ไม่มีตัวสแกนนี่แหละ ง่ายๆแล้วกันผมใช้ครับสอง week high แหละ ก็ถือว่าช่วงนี้ก็ได้ผลตอบแทนที่ที่ดีครับ แค่ซื้อหุ้นครับสอง week high นะฮะ เอ่อ พิโคใช่ไหมพิโคปิโก้อะอะไรเนี่ย อาร์ เอ็ม แอล ดีดจาก ก้นขึ้นมานะ เอ่อ เอฟ แอนด์ ดี ทำไง เอฟ แอนด์ ดี ป่ะ เดี๋ยวนะ เอฟ แอนด์ ดี ไม่ได้ครับนะ ก็ข้ามไปแล้วกัน คือคีย์ยากครับ คีย์ยากมันมีตัวนี้นะ ผมไม่สนใจแล้วกันฮะ เอส ไอ เอส ก็ดีดขึ้นมาครับอ๋ออาจจะทำเป็น double bottom ก็ได้นะฮะตัวนี้เนาะ นี่ครับ ก็ประมาณสักยี่สิบเก้าเนาะ อันนี้แล้วกันผมว่าเนี่ยเนี่ย ถ้าคุณชอบก็เนี่ยระดับเนี้ยยี่สิบเก้าครับทะลุได้ก็ค่อยว่ากันเป็น double bottom นะฮะ เอ่อ ทีโพลีครับ ดีจากแนวรับนะครับแนวรับของตัว super trend นะเด่นขึ้นไปได้นะฮะแต่ก็ยังคงแบบ งอกแบบหน่อไม้ฮะไม่รู้มันจะยังไงนะ เอ่อ เอส ซี จี พี ครับ อืมดีดดีครับดีดดีฮะ เอส ซี จี พี เป็นหุ้นที่ตอนแต่ก่อนผมเข้านะแต่ว่าผมเปลี่ยนใจเพราะว่า มันเพิ่งเริ่มจากข้างล่างครับมันมันยัง laggard อยู่เลยไงผมเลย ย้ายไปเข้าหุ้นที่มันเป็น leader ดีกว่านะก็ทิ้งไปตัวนี้นะ ด้วยความที่มันมันมีตัวเลือกเยอะผมก็ต้องทิ้งตัวที่อ่อนดูว่าอ่อนแอกว่านะไปเข้าตัวแข็งแรงกว่านะ เอ่อ ต่อมาพิโมครับ พิโม เว้ยก็ดีดีนะเนี่ยพี่โมเนี่ยเดี๋ยวดิ พี่โมก็ นี่ครับ กรอบแรกของขาลงนะก็ ทะลุได้แล้วครับ ทะลุได้แล้วก็รอดู การวิ่งยังไงจะสร้างฐานยังไงครับ ถ้า วิ่งได้ก็ดีครับก็น่าสนใจนะมี Sign of Strength นะฮะ เอ่อเดี๋ยวนะเมตาเหรอเมตาเข้า ภาพของต่ำปะโอ้โหเสร็จสลึงนะฮะ เอ่อ บี เค จี ไอ ครับ บี เค จี ไอ ตัวนี้ตัวเข้าใหม่เนาะ ก็ยังคงอยู่ในก้นนะฮะก็ต้องรอระดับนี้เนาะเนี่ย สามจุดห้าสี่ แล้วกันเนาะเพราะว่า ทุเรศเหลือเกินครับเปิดแก็บลงแล้วก็ขึ้นมานะ ปันผลปะนะไม่แน่ใจนะ สบายครับ สบาย โอ้โห เอ่อ โปรเอ็น อืม ดีจากก้นดีครับหุ้น หมอฟัน ดับเบิลยู พี เอช ครับอ๋อเป็นไงครับตัวนี้อู้ปิดสวยแล้วครับอู้น่ารักน่าชังนี่เนี่ย รักเลยครับเป็นหุ้นที่รักน่ารักมากครับนะยิ่งเรื่อยๆนะ ผมยังมีอยู่ครึ่งหนึ่งก็ทนต่อไปครับนะเพราะว่าเขาน่ารักเหลือเกินฮะ ไบโอเทค ที ที เอ Inset Inset ก็ ดีดขึ้นมาแล้วก็เนี่ยอยู่ในกระบวนการทะลุฐานได้นะครับ ก็ต้องรอระดับนี้เนาะ แต่ว่าไปแล้วเนี่ยระดับตรงเนี้ย สองจุดสามแปด ก็ ถ้าถ้ามีถ้าถ้าเข้าก็คงประมาณนี้น่าจะไวกว่านั้นแล้วก็เคลียร์ ตัวนี้ไปได้นะ ผมไม่มีนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปคือผมย้ายจาก laggard ไปเข้า leader นะฮะ ก็เลยเลยทิ้งไปนะฮะ เอ่อ ไวส์ฮะ ไวส์ อะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ ไวส์คืออะไรดีจากก้นเนาะ เอ่อ อาร์ ซี แอล ครับ อาร์ ซี แอล โอ้ อาร์ ซี แอล ใช่เมื่อกี้ว่าไปเนาะ เอ้ยตัวเนี้ยเป็นไง next เมื่อวาน เอ๊ะเมื่อเช้าเหมือนจะวิ่งดีนะ next เป็นไง โอ้โห ก็นี่ฮะ ดันขึ้นไปแล้วก็โดนรูดลงมานะฮะ แหมก็ น่ากลัวเหลือเกินว่ามันจะมาได้แค่นี้นะ <laughs> น่ากลัวเหลือเกินนะ เดี๋ยวดูหุ้นที่เป็น most active value นะฮะ เอ่อ Delta Delta เมื่อวานเห็นหุ้นกันบ้านบอกว่า Delta เนี่ย อุ้มหุ้นไทย อุ้มอุ้มตลาดหุ้นนะ ก็ไม่รู้จริงไหมน่าจะใช่เนาะบวกเยอะนะฮะ K Bank อุ้ยนะ K Bank อืมเนี่ยจอครับ จอเลย K Bank เออเนี่ย ไม่เลวไม่เลวนะ ดูดูภาพใหญ่เป็นไง เออมันก็มีกรอบนะ กรอบของการเรียกว่าไง นี่ครับ กรอบแนวระนาบที่น่าสนใจอยู่นะ เอ โอ ที ครับ เอ โอ ที เป็นไง โอ้มันสวิงน่ากลัวเนาะ คือแบบพอจะขึ้นอยากจะร่วงก็ร่วงครับ มันอะไรไม่รู้นะฮะ ขอข้ามไปแล้วกันเนาะ ถ้าทุนไม่ต่ำเนี่ย หวาดเสียวครับหวาดเสียวจริง ฮานะครับ ฮานะเป็นไง เออ ทะลุได้แล้วครับ นี่ครับทะลุได้แล้วครับ สำหรับคนที่ชอบหุ้น laggard ต้นเทรนนะฮะ bottom fishing นะฮะเรียกอะไร bottom fishing นะฮะอันเนี้ยแบบนี้ คือการ bottom fishing ผมว่าไม่ควรซื้อแบบที่ต้องการจุดต่ำสุดนะ แต่ว่าเอออย่างน้อยเนี่ย ให้มันทะลุจากฐานข้างล่างได้เนี่ยจะดีกว่า ซึ่งมีหลายตัวนะที่ที่ติด top gainer เมื่อกี้ให้ดูนะ มันเป็นเนี่ย bottom fishing เหมือนจะดีกว่า คือต้นเทรน ไม่จำเป็นต้องซื้อจุดต่ำสุด แต่ว่าซื้อตรงที่มันกลับตัวจาก จากการเป็นขาลงขึ้นมาจะดีกว่านะฮะ อย่างน้อยก็ มันยืนยันว่ามันอยากจะขึ้นนะ ไม่ใช่ว่าซื้อตอนที่รับมีดมันก็น่ากลัวไปหน่อยเนาะ พี ที ที จี ซี ครับนะฮะ อ่า ก็ดีขึ้นมาดีเนาะ Top ล่ะ โอ้ เอส ซี บี ล่ะ เอาตัวที่บวกกันแล้วกันเนาะ เอส ซี จี พี อันนี้ว่าไปแล้วเนาะ เอส ซี จี พี นี่แบบนี้ครับที่ว่าเป็น bottom fishing คือว่า รอให้มันมีการกลับตัวเนี้ย เนี่ยยก high ยก low นะหนึ่ง สองเนี่ยระดับเนี้ย ผมว่าน่าสนใจระดับนี้น่าสนใจไม่ใช่ว่า จะซื้อตะบี้ตะบันตอนที่มันลงหนักเนี่ย ไม่แน่นะฮะเนี่ยอย่างเช่นคุณคิดว่าลงหนักแล้วมันก็ เดี๋ยวไปไหนแล้วก็ลงมาต่อเนี่ยก็ อันตรายครับนะอย่างน้อยก็ ให้มันยืนยันสักขยักสองขยักก่อนค่อยว่ากันผมว่าแบบนี้จะจะปลอดภัยมากกว่าแต่มันก็ไม่ไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะอย่างน้อยเนี่ยยังไงซะ คุณก็ต้องมีการบริหารความเสี่ยงอยู่ดีนะ ต้องหาให้เจอว่า จุดที่คุณคิดผิดอยู่ตรงไหนครับแล้วก็ตัดขาดทุนไปซะ position size ไม้ไม้แรกเล็กก่อนฮะ ถ้ามันทำตัวดีมันวิ่งขึ้น ค่อยซื้อเพิ่มครับแบบนี้ดีกว่าคือเราต้อง เป็นเหมือนกับนักโป๊กเกอร์ครับ เราจะเกทับก็ต่อเมื่อเราได้เปรียบนะฮะไม่ใช่ว่าเกทับแบบเกทับแบบเหมือนกับใช้โชคอย่างเนี้ย เสียเปรียบก็ยิ่งเกทับอันนี้ไม่ได้ครับพังนะฮะ ต้องคิดแบบมืออาชีพนะฮะ ไอ วี แอล ครับ อืมอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ ไม่มีอะไรนะ อาร์ ซี แอล อันนี้ว่าอะไรเนาะสวย อ่า Advance ครับ Advance ว่า Advance Advance นะ เอ่อ เจ เอ็ม ที ครับ อืม บี ดี เอ็ม เอส เป็นไง ก็ยังโอเคอยู่นะ บี ดี เอ็ม เอส เนี่ย ตัวนี้จะว่าไปแล้วมันก็เป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะเพียงแต่ว่า มันไม่แข็งแรงนะไม่แข็งแรง ก็ต้อง อดทนฮะอดทนนะ ถ้าเทียบกับตัวอย่างเช่นตัว วิภานะผมให้ดูนิดนึง หุ้นโรงพยาบาลนะ วิภาดูดีกว่านะ เอ่อ พี เอช จี ไม่เท่าไหร่ ดับเบิลยู พี เอช เนี่ยดูดีสุดแล้วครับแข็งแรงสุดในกลุ่มโรงพยาบาลนะ บี เอช เป็นยังไง บี เอช อ๋อ เอส ซี ซี ครับสุดท้ายนะ ไม่มีอะไรครับนะฮะนี่ก็เป็นทั้งหมดสำหรับคลิปนี้นะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ